โคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ไซ คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี เป็นคุณแม่ที่รักลูก พันผูกนัก เป็นพัญญา ที่รัก สมศักดิ์ ศรี เป็นคุณย่า รักหลาน พันทวี แม่จงดีบุญมาชู ผู้เมตตา แม่ส่งให้ลูกเรียน ได้เขียนอ่าน สร้างการงานมั่นคง ดำรง นาง แม่ อดออมเพื่อลูกหลาน ตลอดมา เป็นเวลาเนิ่นนาน ผ่านช่วง วัย แม่ เกษียณจากงาน ได้พักผ่อน แม่ลดหย่อนภาระ พาสดใส สัจธรรมหลีกไม่พ้น ความเป็นไป แม่เจ็บไข้ไม่สบาย ทายโรค จวบถึงวันสุดท้าย แม่จำจาก ต้องพลัดพรากจากไป ย ให้ห่วง หา อโหสิกรรมทุกเรื่องราวที่ผ่านมา สู่โลกหน้าฟ้าใหม่ ใจ อาวรณ์ ขอกุศลผลบุญ อุทิศ ให้ นำแม่ไป ให้สุข สโมสร สู่สวรรค์ชั้นฟ้า นิรันดร กราบขอพร ส่งอาลัย แม่ ไป ดี ขอคารวะแด่วิญญาณของแม่จงดีบุญมาชู ขอขอบคุณคุณครูประทุมวรรณวิริยกุลผู้ประพันธ์กลอนเสภา ขอบคุณเจ้าภาพที่มอบหมายภาระให้ดิฉันนางสมบัติวงคำใหญ่ ผู้ขับเสภาอาลัย
กราบขอบคุณอาจารย์